โอ้ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมบ่ได้พบพ้อกันหลายมื้อพี่น้อง เฮ้ย อย่าถอยนะเว้ยเว้ยแก้ว <laughs> โอ้ โอ้ เขาโยกตั้งลำตั้งลำตั้งลำ วันนี้ก็ มากับนิสสันคู่ใจของข่อยคือเก่าพี่น้อง โอ้ เบียดเข้าไปเลย ไปครับ ตามเข้าไป มื้อนี้มาขนมัน อ่า ของบ่าวดิวครับนี่ ลูกเขยพี่เรา ตั้งแต่แล้วงานแต่งผมก็บ่ได้แวะมาหาบ่ได้มาเล่นครับ แกก็พากันถอนมัน ไปครับ นี่ลูกเขยพี่เราครับ รถไถครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เพิ่นก็มาถอนมันครับ ผมบ่ได้มาครับ ผมไม่ได้มา อยู่ ผมอยู่บ้านท้องสามมื้อละ งอกแงกๆอยู่บ้าน เอ้ย ไปไหนเบาไปไหนบ่มาจอดใกล้กองไฟเดี๋ยวบัดนี้ สุดเลยนี่ ขอป้องได้ปะลบอยู่ตรงไหนปะ ลงไปดูข้างล่างกันหน่อย แม่งหมุนไปเลยวะ ไปได้เสย ไปครับ เราก็ไปเหมือนกัน แม่งเอาสิบล้อมาใส่ สองสามเที่ยวว่าท่านเบิดว่าท่าน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป ไปเจอกัน เอ้ยใส่มาเท่าก่อเลย อย่าไปอย่าไปยานมาเท่าเมื่อยใส่เลยเอ้า มาดิว มาดิว โฟวินโฟวินโอ้มานี่ ยัง โอ้เพิ่นเอารถไถเพิ่นมานำตัวนี้พี่เรา มันหลายครับเอาเหลืออีกหลายสวนนำเพิ่นว่า มันนาครับหัวดีนะ เอาไปลงแปลงครับได้สองบาทกว่าอยู่ ได้สองบาทกว่าอยู่ เฮ้ยบ่เกตเลยนะ ไปที่เลยนะ ลงไปที่เลยนะ อู้ อู้ บ่ไป เอาแบบนี้เลยนะ อู้ อุปกรณ์ยกมันครับ เออเออดีแต่ว่ะ เออเขาท่าเว้ย ดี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 แบบนี้ดี ดีมากเลย บ่ต้องคนคืนไปครับ เอาสิบล้อมันหมอดไปบ่นี้หรือยังไง โอ้ติดเครื่องกับฮอดบ่ได้ยินอยู่ทางหลัง เงียบโพด โอ้ รถไถเป็นหยังเรา นี่ก็ เป็นแนวยกมันเพิ่นครับ อันนี้ รุ่นแรกรุ่นแรกที่บ้านเราประดิษฐ์ขึ้นมาใส่ อู้ฮ้อนโพดเลย เกาะเลยครับ อู้บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อเป็นร้อนๆในหูพี่น้อง เป็นร้อนๆไงไม่รู้ อืม มันหัวดีขนาดเลย มันกี่เดือนเนี่ย ปลูกตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จครับ ถือว่าหัวดีอยู่นะ เอาไปสองเที่ยวแล้วครับบ่ทันเบิดว่าซั่น น่าจะอีกสองสามเที่ยวอยู่แล้วมั้ง อุ้ยยกล้อหลังเลย <laughs> อยู่ยกล้อหลัง <laughs> โอ้ยแต่ว่าสองเผาก็ลุงไปโหดพูดสิบล้อก็ได้บ่เกทางเลยวะ โอ้ <laughs> ได้จัดได้ลูกเกย เอาแบบยกล้อหลังเลย อันไหนปะ
คันขาวไปใส่สองสองแผ่น
จอดอยู่บ้านครับ
เดี๋ยว
ขี่มันเนี่ยบ่ขี่หลายจะว่าแบตสตาร์ทบ่ติดล่ะนี่สันก็ได้
เฮ้ยพี่ มาจากขยงเลย
บ่ย่านก็จะไปพุ่นดิ นี่บ่ได้ก็จะตามแถวนี่ มึงคนมายก เอ้ย
มันก็จะเขาได้สามแถว
ขยันขยันหน่อยทำงานให้ลูกเขยน่ะ แต่เวลาลูกเขยไปนี่ใส่งอยจนว่าสร้างข้อความ <laughs> เออบัดนี้ถือลูกเขยใส่อยู่เนาะบัดนี้ ถือเขาใส่ขึ้นบ่บัดนี้ เออ ใส่เลยบ่ต้องย่าน
บ่เปรียบคนบ่เป็นน้ำหัวหรอก หัวกำลังดิ หัวตะพอเฒ่าเด้นี่
<laughs> พอแล้ว หัวดีเถอะมันเป็นไหม โอ้ <laughs> แม่นบ่ โอ้เจ้ารถเจ้าไปไถมันอยู่หันเขาเลยเอิ้นมานี่
อ่านเนี่ยกูก็ติดงานรถ
อย่า
เออล่ะมึงไปเนี่ยไหนเนี่ย
ตายแล้วครับมีดตัดหัวใส่ ผาแยงเลย ไม่ต้องแบก ไปลงแป้งสองบาทกว่านะเห็นเสียเบียร์บอกว่าสองบาทยี่สิบบ่ วัดเปอร์เซ็นต์ครับ จากนี้ไปลงแป้งกับไก่เติบครับพี่น้อง โอ้ยเกี่ยวกันแต่เลย รถไถไม่ต้อง ขึ้นเลย <laughs> แม่มันนี่ เคยเหยียบไปเที่ยขาดไปเลยว่ะ
ว่า
ลุกลุกเห็นขี้เมื่อยอะไร
เอาตามตัวท่าน
เห็นเรียกซอยเคยนี่นะ
เออมึงไปใกล้ๆกูเลย จากรำคาญยูทูบแล้วทุกมือ
ฮะ ปัญญาเป็นเกียกซอยลูกเคยนี่จอบเขาแต่ห่มปัญญาเขาไปเฮ็ดเวียกซอยไหนนั่งบ่ได้ กูจะว่ามันเก่งหัวดีว่ะ
อู้ยมึงไปเบิ่งของกูเนี่ย
แม่นบ่
เอ้ย เออจนกูบ่กล้าเอาคนงามมึงนี่ไปดึงบ่ขึ้น แต่พวกอ่อนแอจังซี่
ลองเข้ามาหามาหาไปเบิ่งหน่อย
ไว้หรอกอะ ลองไปเบิ่งบ่ได้หรอกมันขาด
มันขาด
ขาดทำขี้กินหนวดเลยจ้า
ใส่ให้เดียวให้สวดขึ้นก็ว่าแล้วเนาะ
โอ้ยอยู่พุ่นนี่แต่ครับ
ของโตโตให้ตึงของนี่เราที่เหลือมันหัวดีบ่ ที่ให้จงไว้ให้หนึงไหม
โอ้ย
ก็เคยเลี้ยวไปคือจังเห็นให้เก็บไว้อยู่แถวหนึ่ง
นั่นล่ะ หัวมันกูไว้ขาวที่ได้อ่อน
แม่นบ่
หัว หัวมันกูแดงจึงครึ่งเลยตัว
แม่นบ่
เออ
กูเจ็บขานี่